One hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการหลายทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะพลทหาร F D O F จะมานำเสนอปืนที่พูดได้เลยว่าค่อนข้างจะโกงและค่อนข้างจะ โอ พี และโหดมากๆเลยสำหรับณวินาทีนี้จริงๆมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแต่น้อยคนที่จะรู้ว่าปืนเนี้ยมันโกงขนาดไหน นั่นก็คือเจ้าตัวปืน Swordfish หรือ Swordfish แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะที่อยู่ในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปที่ทุกคนเห็นนั่นเองนะฮะเป็นปืนที่ผมพูดได้เลยว่าผมให้เหนือคำว่ามัน โอ พี ขึ้นมาอีกนะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นได้ได้ชิมลิ้มรสความโหดความโกงของมันแต่ผมเนี่ยขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะนะจังหวะนี้ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงโอเคฉันว่าถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วแหละเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีของให้ฉันเก็บฉันต้องไปหาของใหม่แล้วก็เอาฮอของฉันออกไปโอเคฮอลงมาโอเคไปเพื่อนเดี๋ยวเอ้ยข้างหน้าโอ้โหอย่างงี้มีบอทอือหือมีบอทก็ต้องยิงสิครับโอเคแต่ผมขอพูดอะไรนิดนึงก่อนนะเกริ่นเกินนิดนึงก่อนครับปืน Swordfish ที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะตอนนี้ในคลิปนี้นะครับของแต่งผมแต่งแบบว่าดึงประสิทธิภาพของมันให้สุดนะครับเพื่อจะทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็คือผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะแต่จริงๆไม่ต้องแต่งแบบนี้ก็โหดมันโหดมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับถ้าแต่งอีกแบบหนึ่งที่ผมแต่งแต่ว่านั่นแหละค่อยว่ากันอีกทีนึงนะกันนะจะได้เห็นภาพเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวไปหาคนหรือว่าก็หาไอ้ดรอปยิงหาคนยิงกันนะฮะโอเคตรงนี้โอ้โหเหมือนว่าจะมีคนนะผมก็โดดลงฮอมาเมื่อสักครู่นี้ก็โดนแถบไปเลยสิครับก็โดนแถบไปเลยสิครับโอเคเดี๋ยวนะขอสลิเอ้ยซ้ายมือซ้ายมือมีผู้กบฏโอ้ยชินี่แม่งกับดักเยอะชิบหายเลยโอเคมีคนโดนแถบอยู่นะครับแถบแถบแถบไปไหนแล้วจ๊ะไปไหนอุ้ยโอ้โดดโดดอุ้ยยังไงครับเอ้ยเดี๋ยวนะมันแปลกๆไอ้นี่มันแปลกๆเอ้ยมันมันดิ้นอะไรของมันวะน่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวข้างหลังเอ้ยโอ้โหมันดิ้นเก่งมากอะดิ้นเป็นปลาแบบอื้อหือดิ้นเป็นปลากระดี่เลยดิ้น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 แต่ยิงไม่โดนนะ <laughs> ดิ้นไปก็เท่านั้นนะก็ตายอยู่ดีนะนะโอเคแต่ตอนเนี้ยฉันอยากได้จะอยากอยากจะได้ปืนมากๆและ airdrop มันก็ลงมาแล้วหรือว่าทุกคนเรียกว่า loadout ฉันพูดว่า airdrop ทีไรต้องมีคนค้านตลอดว่ามันไม่ใช่ airdrop มันคือ loadout เออมันก็คือ airdrop คำว่า airdrop คือมาจากอากาศแล้วก็ drop ลงมามันก็คือ airdrop เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เถียงกูจะเถียงให้ได้กูจะชนะกูจะเถียงเออทำไมอ่ะ <laughs> โอเคข้างหน้าเหมือนมีคนยิงกันแต่ว่า ฉันจะไปลาดเขาให้หมด โอเคแต่น่าจะเป็น bot หรือเปล่าอยู่ดีๆมีเสียงขึ้นมานี่ไงน่าจะเป็น bot นะชะนะเชะอุ้ยโอ้โหโอ้โหก็จะยิงโดนกู เป็นพันเม็ด โอ้ยมีแม็กม่วงด้วย bot ขอบใจนะ โอเค เดี๋ยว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  คือของแต่งปืนในคลิปนี้นะครับคือสุดผมพูดได้เลยครับว่าสุดมากๆนะสุดแบบสุดไม่มีที่สุดมากกว่านี้แล้วคือมันสุดสุดๆแล้วอ่ะคือมันสุดเกินไปด้วยซ้ำนะครับคือต้อง คือมันมันโอเวอร์เกินไปนะครับแต่ว่าผมต้องการที่จะดึงประสิทธิภาพของปืนออกมาให้มากที่สุดแต่จริงๆนะผมเอาไปเล่นจริงๆผมจะไม่แต่งแบบในคลิปนี้นะ โอเค เดี๋ยวนะจ้าอยู่ไหนจ้า อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหข้างบนขอสลิงขึ้นมาโอเคไอเฮียสลิงบูดไอเวนโคตรดีเลย โอ้โหสลิงแบบบูดเข้าใจปะมึงจะไปไหนมานี่บูดโอ้ยกระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไรถึงปานเกียง เล็กน้อยถึงปานเกียง airdrop โอเคในฟาร์มยังไม่มีคนเอา airdrop ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอา อ่า loadout ข้างบนนะฮะ loadout สีชมพู อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า loadout อุ้ยมีฮอฮอกระดอก โอ้โหเดี๋ยวนะ มันลงไปไหนวะน่ะโอเคมันยังไม่ลงนะ ขอชิมหน้าหน่อยแล้วกันขอชิมหน้าหน่อยแล้วกัน ขอชิมหน่อยกันมึงไม่ต้องขึ้นฮอมึงต้องตายเข้าใจไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันน่าจะเก็บมันเก็บ airdrop ไปแล้วครับผมมันเก็บ airdrop ของผมไปแล้วผมไม่ยอมไงโอเคมีโดรนมามีโดรนวิ่งมาอย่างเงี้ยขอยิงก่อนเลยกันไม่ให้โดรนมันโดนหน้า นะฮะโอเค เดี๋ยวนะผมขอหาก่อน มัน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 อยู่ตรงไหนเนี่ยฉันกลัวเหลือเกินนะเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ตามฉันมาฉันลุยเดี่ยวเพราะว่าฉันหิว airdrop มากๆเลย โอเคฉันอยากให้พวกเธอและพวกแกพวกเองได้เห็นว่าปืนเนี้ยมันโกงแค่ไหน มา แล้วฉันค่อยอธิบายอีกทีนึงหลังจากที่ฉันสังหารไอ้พวกนี้ลงไปหมดแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ โอเคเอ้ย โอ้นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับ ความโหดความโกงความเจ๋งของมันมันอยู่ตรงนี้เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าไม่หมดใช่ไหมขอชาร์จเลยแล้วกันขอชาร์จเลยแล้วกันนี่แหละครับ ทุกคนเห็นหรือเปล่า ทุกคนได้เห็นหรือยังประสิทธิภาพของปืนเนี้ย คือผมต้องพูดก่อนเลยนะว่ายิ่ง scope ไกลๆเท่าไหร่จะยิ่งดีด ถ้ายิ่งไม่ใส่ scope เนี่ยจะไม่ค่อยดีด นะครับมันไม่เกี่ยวกับแรงถีบหรอกแต่มันอยู่ที่แรงสายตาหรือว่าอะไรพวกนี้ความไกลความอะไรพวกนี้นะแต่ปืนเนี้ยใส่ scope สี่ผมใส่ scope สี่มานะครับแล้วก็อัด อัดดูดูความยิงมันครับผมอัดอ่าตั้งค่าเอ้ยไม่ใช่ตั้งค่าอ่าแรงดีดแนวตั้งมาเต็มเลยนะครับแล้วก็ใส่เนี่ยดู ดูครับ ดูมันนิ่งเกินไปด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> แล้วผมใส่กล้ามทองอีกนะมันโคตรอมิอภิมหานิ่งอะนะฮะมันนิ่งเกินปุยด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอ้ย เดี๋ยวนะไอคนขับรถขับไปเป็นที่ไม่เป็นทางอันนี้มันป่าสำหรับคนเขามาเดินท่องเที่ยวมึงมาขับรถในนี้มึงก็ต้องตาย กรมป่าไม้ถือปืนอยู่ไหนจ๊ะ ขอสลิงขึ้นไปก่อนนะเข้ามาในเขตนี่ไงล่ะ รู้ว่ามีคนถือปืนมามึงหนีเลยหนีใช่ไหมนี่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  โอ้โหดูความนิ่งมันครับ ผมไม่ได้คุมเลยนะ คือผมปล่อยตามตามตาม feel มือผมเลยอ่ะคือผมไม่ได้คุมเลยนะครับ โอ้อันนี้มันระยะใกล้ๆเดี๋ยวผมหาระยะไกลๆยิงให้ดูนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ดูเลยเดี๋ยวจัดให้ดูเลยโอเค เอาให้ดูแบบหลายๆช็อตหลายๆแมตช์นะฮะโอเค อ่าฮะอ่าฮะแต่ผมไม่แนะนำให้แต่งตามนะครับแบบนี้คือมัน มันเล่นได้มันเล่นได้คือผมเนี่ยผมก็เล่นให้ดูได้นะครับแต่ว่ามันมีของแต่งที่มันเจ๋งกว่านี้แล้วก็นิ่งนิ่งพอๆกันนิ่งแบบเดียวกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะโอเคนี่ไงล่ะครับนี่ไงล่ะครับขอหน่อยแล้วกันขอพี่ร้านไปไหนล่ะดูความนิ่งดูความนิ่งดูความนิ่งครับ สามคิว ลวดลวดถึงคิวแรกจะลัดเขาก็เถอะแต่สองคิวหลังนี่คือเต็มเต็ม ลูดแบบไม่ต้องให้หายใจกันเลยทีเดียวเชียว มันยังไม่พอใจสำหรับ F D O F เดี๋ยวหาคิวเพิ่ม โอเค เดี๋ยวนะตอนนี้ เหมือนว่าวงเอ้ยมีคนสเกลเรา มีคนสเกลเรามีคนสกิลเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอขึ้นข้างบนครับปืนนี้ไม่เหมาะกับระยะกลางไม่ใช่ปืนนี้ของแต่งนี้แต่ผมจะยิงไงดูความนิ่งของมันครับ อุ้ยโดนหลัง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  โอเคน่าจะอยู่หลังหินนั่นไงครับนั่นไงครับหลังหินนั้นหลังหินนั้นอือหืออือหือหนีกันให้หมดหนีกันให้หมด โอเค มาขอระเบิดทีนึงก่อนขอระเบิดทีนึงก่อนหมั่นไส้หมั่นไส้เฮ้ยข้างข้างหน้านี่ผมยิงให้ดูไกลๆอย่างเงี้ยนี่คือระยะไกลนะครับระยะสไนหรือไม่ก็ระยะ เอ อาร์ ไกลๆเลยนะดูดูความนิ่งและความแรง ดูความนิ่งและความแรงดูครับดู <laughs> แม่งโคตรสะใจเลยนะครับโอเค เดี๋ยวนะไอตัวหลังหินนี่มันวิ่งมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ายมือมาแล้วขอ scope เนี่ยเนี่ยอันนี้คือข้อเสียของมันข้อเสียของของแต่งนี้ผมพูดผิดไม่ใช่ข้อเสียของปืนข้อเสียของของแต่งนี้นะครับคือมันจะแบบ มันจะยิงระยะใกล้ๆหรือระยะกลางๆเนี่ยค่อนข้างยากสู้กับปืนอื่นๆค่อนข้างยากแต่ผมมีของแต่งที่มันดีกว่านั้นเยอะมากๆนะครับ โอเค อ่าฮะเอ้ยโอ้โหไม่เอาดีกว่า airdrop มันหมดแล้วนี่หว่าผมว่าจะไปเอาปืนทั้งหน่อยนะจะไปเอาแม็กเทนมาเล่นนะครับแต่ว่า airdrop มันหมดไปแล้วก็เอาเจ้าตัว พี พี มาเล่นตั้งแต่ต้นเกมไปแหละ <laughs> โอเคตอนนี้ศัตรูยังเหลือคนอยู่นะครับไม่ได้เหลือแต่ bot นะ โอเคเหลืออยู่สามคนสุดท้ายสองคนสุดท้าย ข้างหน้านั่นไงนี่ไกลๆระยะนี้เดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวยิงให้ดู เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับตัวสุดท้ายพี่ขอละกันพี่ขอละกัน โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับผมท่านผู้ชมกับปืน Swordfish นะฮะผมจะทิ้งของแต่งไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับจะมีสองแบบนะก็คือแบบที่ผมเล่นในคลิปเป๊ะๆเลยกับแบบที่ผมเอาไว้เล่นจริงนะครับก็คือจะลด แรงดีดแนวตั้งลงนะครับแต่มันก็ยังนิ่งมากๆอยู่ดีนะครับแล้วก็จะเอา scope สี่ออกนะครับไปใส่เป็นอ่าเจ้าตัวอย่างอื่นแทนนะผมขึ้นให้ดูกันผมจำไม่ได้หรอกนะฮะผมแต่งไว้เรียบร้อยเลยครับคือมันเล่นแล้วมันนิ่งนิ่งมากๆโคตรโคตรนิ่งนะฮะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ รักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ